มีทั้งพระทั้งโยมสอนในแนวให้หยุดความเพียร มันจึงจะถึง ถ้ายังมีความเพียรอยู่จะไม่ถึง ตอบ สอนกันผิดผิด ท่านสยบระเบิดนิวเคลียร์ได้หรือยัง สยบวิทยาศาสตร์ได้ไหม แม้ท่านได้สุขวิปัสสโก ท่านยังต้องพัฒนาให้ไปได้ปฏิสัมภิทาสีและเตวิชโช ชละพินโย พร้อมพิสูจน์ได้ทุกเมื่อ ท่านทำได้แล้ว ท่านจึงหยุดได้ แต่ท่านยังต้องรักษา เข้าไปเล่นในสมาธิเพื่อทรงไว้เหมือนนักมวยที่ฟิตซ้อมเพื่อรักษาแชมป์ มันเป็นหน้าที่เพราะกายมีอยู่ ศีลก็มีเพื่อรับจิตดวงนี้ จนกว่าจะดับขันธ์ปรินิพพาน ตัวจิตธาตุรู้จึงจะดับขยายไร้ขอบเขต พระพุทธเจ้าห้ามพอ คือกุศลธรรม เพราะมันจะตอบคำถามของมนุษย์ในโลก แปดพัน กว่าล้านคนได้ ตรงตามเป็นจริงไม่ตอบมั่วๆ หวังว่าผู้ถามคงจะเข้าใจแจ่มแจ้ง คนจริงชาติคนตรง ย่อมไม่เลิกความเพียร จำไว้